สวัสดีค่ะพบกับอีดำนา Channel อีกแล้วนะคะทุกคน ช่องที่ทุกคนต้องดูไม่ดูไม่ได้เพราะว่าอีดำจะสาปทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะคะ วันนี้หนูดำชายเดี่ยวนะคะจะมาเล่นเกมแล้วก็ว่ามาหัดเล่นนั่นเองนะคะเพราะว่าเพิ่งหัดเล่นได้ไม่กี่อาทิตย์นี่เองช่วยเป็นกำลังใจให้หนูดำด้วยนะคะพี่ค่ะ ไปค่ะโดดลงไปค่ะ โดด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 มีใครไหมนะไม่มีนะคะ ไปค่ะไปค่ะไปหาฟาร์มของกันค่ะ โดดเข้าไปบ้านนี้มีปืนหรือเปล่า มีหรือเปล่าล่ะมีหรือเปล่าไม่มีอะไรเฮ้มีแต่กระเป๋า ไปค่ะไปค่ะ ได้ยาค่ะเก็บเกาะค่ะไปค่ะไปค่ะเอ๊ะปืนอยู่ไหนอะปืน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  ชวบชวบ ไปค่ะไปค่ะรีบเก็บนะคะรีบเก็บนะคะรีบฟาร์มนะคะ โอเคเจอปืนดีๆแล้วไปค่ะไปค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะหนูดำวิ่งนะคะ พร้อมนะคะเติมน้ำเติมยาให้เรียบร้อยนะคะให้จะไปบวกนะคะ พี่ค่ะตามหนูดำมาเลยค่ะพี่ค่ะหนูดำจะไปสอดแนมให้นะคะ เจอคนหนึ่งคนนะคะข้างหน้าพี่ค่ะ ไปค่ะวิ่งค่ะไปดักยิงมันค่ะ
Marked a location.
วิ่งมาไม่มองใครเลยนะรู้อีช่างวิ่ง เดี๋ยวได้เจอหนูดำแน่เดี๋ยวได้เจอหนูดำแน่รู้จักหนูดำน้อยแล้วเคยปัสแล้ว อ๋อเป็นยังไงล่ะคะเกือบหนูดำตายโหงตายห่ากันพอดี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยิงมันก่อนนะคะแต่เลือดหนูดำ
มันยอดมาก
หมดไปเลยไม่เหลือ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะไปแอบนะคะน่าจะมีเพื่อนมากำลังมานะคะ อย่าชะล่าใจนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปเก็บของนะคะทุกคน ดูก่อนนะคะ แอบดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเพื่อนมันมานะคะ ว่าไงว่าไงชวับชวับ กระโดดกระโดดกระโดดไปเลย รีบเก็บของนะคะรีบเก็บ เดี๋ยวกว่าจะมีคนมานะคะ นั่นไงนั่นไงเพื่อนไปล่อตีนมาละเนี่ยยิงไปโดนไม่โดนก็ยิงไปก่อนนะคะอีดำขา โอ้โห ช่องนี้ไม่มีสาระนะคะหัดเล่นนะคะหัดยิงยิงมั่ว ว่าไงว่าไง มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ส่องดูก่อนนะคะมีตัวล็อกเราอยู่นะคะอย่าเพิ่งลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆออกไปตายกันก่อนนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นสเต็ปการเอาตัวรอดของหนูดำนั่นเองค่ะปล่อยเพื่อนไปตาย นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วโอ้ยเบอร์3โดนซะละ เอาไงอีดำอีดำคิดอีดำยิงล่อไว้ก่อนนะอีดำยิงล่อไว้ก่อน ไม่ได้ละท่าทางจะไม่ดีซะแล้ว โอ้เบอร์3เบอร์3ไม่ทันนะคะตายไปแล้วนะคะเบอร์3ไปค่ะยิงกันอยู่ข้างหน้านี้นะคะเพื่อนกำลังยิงอยู่นะคะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนกันนะคะวิ่งค่ะดำค่ะวิ่ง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 ค่ะ นี่ค่ะเป็นนักวิ่งมาราธอนมาก่อนหรือเปล่าคะอยู่ข้างหน้าเรานะคะค่อยๆย่องไปนะคะสายย่องนะคะอีดำสายย่อง ว่าไงว่าไงเสียงปืนรัวๆเลยค่ะ นั่นไงเพื่อนเรายิงอะ ข้างหน้าค่ะข้างหน้าค่ะนี่ไงคะนี่ไงคะเอามันเลยค่ะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะนี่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  โอ้ไงคะบังอาจเนี่ยมีเพื่อนอีกตัวสองตัวนะคะข้างหน้านะคะอย่าพึ่งนะคะยิงค่ะเอาเพื่อนยิงเอาไปเลยค่ะไปเลยค่ะ แหม เพื่อนหักหลังเพื่อนกลับด่วนเลยนะคะตัวเมื่อกี้ค่ะน่าสงสารน่าเวทนา เกิดมาชาตินี้เพื่อนก็ทิ้งนะคะไม่รู้ว่าทำกรรมทำอะไรมาโอ้โหน่าสงสารหล่อนมากเลยนะคะหล่อนต้องไปทำบุญนะคะคนที่ตายเมื่อกี้นะคะ ว่าไงคะว่าไงคะอีดามวิ่งต่อนะคะน่าจะหมดแล้วนะคะเพราะว่าตัวนั้นทิ้งเพื่อนนะคะนี่คือคนที่นิสัยไม่ดีนะคะคนที่ทิ้งเพื่อนค่ะดูเอาไว้นะคะมันหนีไปแล้วค่ะมันหนีไปแล้วมันทิ้งเพื่อนมันมันก็ไม่ช่วยเพื่อนมันนะคะเพื่อนขา อย่าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องช่วยเพื่อนนะคะเพื่อนตายเราก็ต้องตายด้วยนะคะ ไปค่ะอย่ามัวแต่เก็บของค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะ มันน่าจะอยู่มันน่าจะยังอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ อีตัวที่ทิ้งเพื่อนไปเมื่อกี้ค่ะน่าจะยังอยู่
Marked a location.
โอ้ยลิ้นพันนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้เอาเพื่อนยิง โอ้โห เพื่อนยิงตายนะคะหนูดำยิงไม่ทันนะคะหนูยังมัวแต่ดื่มน้ำนะคะ แย่จุง เอานะคะส่องซ้ายส่องขวาก่อนนะคะ นาทีนี้นะคะคนเริ่มน้อยแล้วนะคะวงก็บีบเข้ามาแรงพอสมควรแล้วนะคะเราก็ต้องดูลาดเลาก่อนนะคะ เอ๊ะผู้ใดมายืนเยี่ยวอยู่นี่ฮะ
Marked a location.
คือขวงแถม ยืนเหี่ยวกลางแจ้งติฮามเบิ่งเอาไปจักเม็ดเอาไปจักบาทดูขอยิงก่อนนะคะขอยิงก่อนนะคะ บางอาจมาฉี่กลางแจ้งนะคะไม่อายฟ้าอายเทวดาเลยนะคะตัวเมื่อกี้นะคะ ยืนหำโดอยู่นะคะไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วนะคะ มาตกใจปืนหนูดำหนูยำยิงไม่ตายอะค่ะ ว่าไงคะดำคะนาทีนี้ดำต้องวิ่งต่อนะคะวงบีบมาแล้วนะคะ ไปด้วยค่ะเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วย ถ่าดำแน่ ว่าไงคะ ไปค่ะไปค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะวิ่งต่อไม่รอแล้วนะเราต้องวิ่งเกิดมาวิ่งวิ่งเหมือนพี่ตูนนะคะหนูดำวิ่งเป็นหรือเปล่า ส่องดูก่อนนะคะมองซ้ายมองขวานะคะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะว่ายังไงว่ายังไง น่าจะอยู่เขาฝั่งซ้ายมือนะคะที่หนูดำส่องกล้องไปเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ หนูดำเห็นแวบๆนะคะเพื่อน
Marked a location.
เอายังไงดีเอายังไงดีหนูดำน่ะชอบยิงคนไม่ตายอ่ะเพื่อน ขอยิงหน่อยนะเพื่อน ขอยิงหน่อยนะนิดนึงได้ปะ นิดนึงนะ โอ้ยนอนอยู่นี่ไงเนี่ยเอามันเลยค่ะอีดำขายิงไปเลยค่ะยิงไปเลยค่ะโดนไม่โดนก็ต้องยิงค่ะนาทีนี้ค่ะ
Marked a location.
ยิงเท่านั้นที่จะครองโลกนี้นะคะยิงให้มันกลัวค่ะไปค่ะวิ่งต่อค่ะไปค่ะไปค่ะดำต้องวิ่งไปให้มันยิงนะคะเอ้ยไม่ใช่วิ่งไปยิงมันนะคะดำขา ไปค่ะแอบแอบอยู่ในบ้านก่อนนะคะคนเหลือน้อยแล้วไม่รู้ว่าเราจะโดนงูฉกหรือเปล่านะคะเอ๊ะดำได้ยินเสียงคนนะคะเพื่อนๆดำได้ยินเสียงคนอยู่ข้างหน้านี้นะ คะไม่รู้ว่า
Enemies ahead!
หล่อนเป็นหนีตายมาจากไหนนะคะเดี๋ยวลองปาระเบิดไฟจากนรกของดำไปก่อนนะคะ ไปนะคะเอาระเบิดไปกินค่ะระเบิดไฟนะคะนั่นไงคะโดนไฟไหมนะคะโดนไฟไหมตายเลยนะคะอ๋อน่าสงสารหล่อนนะคะตกน้ำไม่ไหลแต่ตกไฟไหมค่ะ น่าสงสารหล่อนมากเลยค่ะไม่เหมือนหนูดำนะคะหนูดำทำไงก็ไม่ตายค่ะเป็นอมตะหรอคะไม่ค่ะหนูดำเป็นปอบค่ะ ว่าไปละว่าไปละอ่ะหมอบก่อนค่ะหมอบก่อนเหลือ2ตัวนะคะ จะเป็นงูหรือเปล่า2ตัวเนี่ย โอ้ยเพื่อนยิงไปแล้ว1ค่ะเหลือ1นะคะปลาเต่าเต้ย1นะคะปลาเต่าเต้ย1นะคะเหลือ1ตัวว่าไงว่าไงกระโดดดูกระโดดดูกระโดดล่อให้เพื่อนยิงนะคะ อ่ะนี่ไงนี่ไง อ๋อ